ลัคนาราศีมังกร ทำสามเรื่องนี้ได้ภายใน สี่สิบห้า วันนี้ จะอยู่รอดปลอดภัยแถมสำเร็จและรวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวามีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เพราะช่วงเวลานี้ครับ มีดาวอังคารโคจรมาปะทะกับดาวเสาร์ครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเรานั่นเองนะครับ ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนาถึง สิบแปด สิงหา ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันครับ นะแล้วดูลูกศรนะครับ นี่ไงครับที่ว่าปะทะก็คืออยู่ในมุมเล็งกันตรงๆเลยนะครับ แล้วตามหลักคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเสาถึงภูมิมังละวังเหตุ เกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหาย หมู่โจรกำเริบวุ่นวายครับ เห็นไหมมันมีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับ ก็เลยมาฝากไว้เพื่อความไม่ประมาทในสามเรื่องนี้ ถ้าทำได้เราก็รอดปลอดภัยแล้วก็จะได้ร่ำรวยกันไงครับ เรื่องแรกครับ ดาวอังคารเนี่ยที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์นะครับ เป็นตัวแทนภพพันธุ พันธุก็แปลว่า บ้าน คนในบ้าน ครอบครัว รถที่ดินเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกมาก็คือดูแลสุขภาพคนในบ้านให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายกันเนี่ย ญาติญาติเราเนี่ยแหละ มีสิทธิ์ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือถ้าใครสูงอายุก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าสู่สุคติก็ได้นะครับ แล้วแน่นอนถ้าสู่สุคติเนี่ยดูแล้วเรามีเกณฑ์จะได้ ได้มรดกอะไรแบบนี้ด้วยนะ เพราะดาวเสาร์ดาวตัวเองก็ไปลอยในเรือนการเงินเห็นไหมก็มีดีเหมือนกัน แต่ก็ต้องสูญเสียบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูแลดี บางคนยังไม่ถึงวัยก็แค่เจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลอาหารการกินนะครับ พูดจากันดีๆ ไม่ชวนทะเลาะเนี่ย ก็จะเรียกว่าอยู่กันได้ดีแบบมีความสุข ไม่ต้องเสียเวลามาแก้ปัญหาคนในบ้าน เอาเวลาไปทำงานหาเงินดีกว่านะครับ ตรงนี้นะฝากเรื่องเกี่ยวกับคนในบ้านด้วยนะครับ รวมไปถึงของใช้ในบ้าน ข้าวของนะครับ โดยเฉพาะระบบไฟ เพราะเสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศ เพลิงก็คือไฟ เห็นไหม ระบบไฟฟ้า อ่า ระบบแก๊ส ความร้อนอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลรวมไปถึงน้ำก็ได้ เพราะช่วงนี้ก็ฝนตก อ่า หลังคารั่ว น้ำรั่ว น้ำซึมเนี่ยได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบของใช้ภายในบ้าน นะ ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีก็เปลี่ยนก็แก้เลยตามช่างมาเลยก่อนที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อ่า เห็นไหมนี่คือบ้านเนาะ ส่วนรถก็ได้เหมือนกัน ช่วงนี้ขับรถก็เช็ครถให้ดีก่อนขับก่อนสตาร์ทนะครับ ถ้าถึงเวลา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ไปเปลี่ยนนะครับหรือถ้าเป็นรถไฟฟ้าถึงเวลาไป service maintenance ก็เอาเข้าได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดีมากนะแล้วขับไปแล้วอีกนะครับ ก็อย่าหัวร้อนไปเจอใครปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาขับไม่ดีเนี่ยให้ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับแม่เพราะโอ้โหถ้าร้อนขึ้นมานี่มีเกณฑ์ปะทะกันรุนแรงเห็นไหมหรือจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้เหมือนกันผมจึงฝากไงว่าไม่ประมาทให้อภัยมีน้ำใจให้กันเนี่ยถ้าเราทำได้ตามเนี้ยเราก็จะรอดและปลอดภัยไงแล้วเอาเวลาที่เหลือไปทำมาหากินสร้างความร่ำรวยดีกว่านะครับมีสิทธิ์จะเจอนะหรือประกันรถเราก็ต้องอย่าให้ขาดอะไรแบบนี้นะครับนี่คือข้อแรกนะครับสุขภาพคนในบ้าน แล้วก็บ้านแล้วก็รถนะครับ ข้อสองครับ อ้าวก็ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเราไง ตัวเองไปเจอคู่ศัตรูก็มีสิทธิ์อะไรซุ่มซ่ามอุบัติเหตุ ได้ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเช่นเท้าพลิกเท้าแพงชนโต๊ะชนเก้าอี้ชนขอบตู้เตียงโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยพกช้ำดำเขียวนี่ก็ได้เหมือนกันถ้าใหญ่หน่อยก็ขับรถแหละไปเฉียวไปชนถึงเขาไม่ชนถึงเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราได้ช่วงนี้ขับรถต้องตาเป็นสับปะรดไว้ก่อนนะครับอะไรที่เคยเอ๊ะคิดว่ารอดรอด จังหวะนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่รอดนะครับเพราะนั้นต้องเอาไว้เซฟที่สุดขับรถเนาะไม่รีบไม่ขับเร็วไม่ปาดซ้ายปาดขวา ส่วนประกันรถเนี่ย ก็ต้องอย่าให้ขาดหรือประกันส่วนตัวมีไว้ก็ดีมีอะไรจะได้เคลมได้นะครับของมีคมอีกครับอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะ อย่าไปโดนมากในช่วงเวลานี้อาจจะเผลอบาดเราได้เช่นเดียวกัน และทำอะไรก็มีสติเช่น เราทำงานบางคนเนี่ยทำงานในโรงงานทำงานเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามเนี่ย ที่ผ่านมามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้โปรเทคอะไรมากมายเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรแต่ตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับถึงสิบแปดสิงหาเนี่ยใส่หมวกใส่ถุงมือใส่รองเท้าใส่เสื้อโค้ทมิดชิดอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีอะไรก็เป็นน้อยที่สุดหรือถ้าไม่เป็นเลยก็ดีที่สุดอยู่แล้วเห็นไหมควร protection ขั้นสูงสุดตามหลักของการ protection ความปลอดภัยที่มีในองค์กรนะครับมีในโรงงานอะไรต่างๆนะอันนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็พอเรามีสติเห็นไหมสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็เกิดปัญหาเห็นไหมใจเย็นใจร่มๆไม่หัวร้อนไม่รีบจนเกินไปทำอะไรมีสตินะเนี่ยแล้วเราก็ระวังไฟก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะเพลิงอาเพศแล้วคนหลอกลวงอ่ะคนก็ล่อนปิ้นป้อนมาเจอเราหรือเราอ่ะไปยามวิกาลแล้วเราไปเจอคนไม่ดีมาป้นจี้ได้หมดเพราะนั้นอย่าไปไหนยามวิกาลในช่วงเวลานี้นะชาวมังกรนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยอ่าต้องมีเพื่อนไปด้วยหรืออยู่ในที่ที่มีแสงสว่างไฟฟ้าถึงอาจะป้องกันได้หรือไปไหนก็พกมือถือติดกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าดูให้ดีเห็นไหมอันนี้เราก็จะรอดและปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะเรื่องที่สองคือระวังตัวเราเองนะครับ อ่าเรื่องที่สามครับเรื่องสุดท้ายเนี่ย ก็คือ การเงินนี่ครับเพราะดาวเสาร์เราเนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนการเงิน แล้วดาว การเงินก็ดาวราหูครับราหูอยู่บ้านดาวอังคารดาวอังคารเลขสามตอนนี้ก็โคจรอยู่ในเรือนมรณะไงเพราะนั้นมีเกณฑ์จะเสียเงินอยู่แล้วดาวเสาร์ตอนนี้ก็เดินถอยหลังพักองศาอีกโอ้โหเพราะฉะนั้นฝากเลยครับเรื่องการเงินต้องรอบคอบให้มากที่สุดใช้จ่ายอย่างดีที่สุดนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงแปลว่าช่วงนี้ถ้ามีคนมาชวนทำนู่นทำนี่อย่าเพิ่งทำนะครับหรือจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าหาเราไม่ว่าจะในรูปแบบข้อความ message หรือโทรเข้ามาก็อย่าอย่าลนอย่าตกใจบอกแล้วมีสติแล้วก็จะรอดไม่ต้องไปเชื่อนะครับหรือเบอร์แปลกๆก็ไม่ต้องรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือใครมาชวนหรือเราจะทำอะไรในช่วงเวลานี้ที่เป็นเงินก้อนใหญ่คิดให้ดีคิดให้รอบคอบตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก double check triple check ไปเลยนะครับเอาให้ชัวร์เอาให้ละเอียดสุดๆนี่เห็นไหมจะได้ไม่โดนจะได้มีเงินเก็บกับตัวเราแล้วไม่พกเงินเยอะพอพกเงินเยอะก็ เสาถึงคุมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ใช่หมู่โจรก็เริ่มวุ่นวายก็โดนโจรปล้นจี้ได้ไงก็ไม่พกเยอะก็ไม่โดนอะไรแบบนี้นะครับ พกแต่จำเป็นเท่านั้นและไม่ออกในยามวิกาลเห็นไหมอันนี้ชัดเจนเพราะโจรชอบปล้นในยามวิกาลอยู่แล้วนะแล้วก็โรคเก่ากำเริบเพราะดาวตัวเองเดินถอยหลังก็เป็นอะไรเก่าๆโรคเก่าๆก็ดูแลสุขภาพให้มากๆออกกำลังกายด้วยก็จะยิ่งดีดื่มน้ำพักผ่อนช่วงนี้อย่าเครียดมากนะเพราะว่าคนดาวเสาร์ชาวมังกรมักจะเป็นโรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าโรคคิดมากอย่าไปคิดครับ ดวงเราจริงก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะเพราะดาวราหูดาวการเงินก็เทวีโชคดาวพฤหัสก็เป็นทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ราชาโชคได้ทั้งสามเด้ง คือที่พูดมาเนี่ยมีตัวช่วยมีทางออกให้หมดแหละนะไม่ได้เลวร้ายหนักหนานะครับตรงนี้นะแต่ก็พูดไว้เพื่อความไม่ประมาทอะไรดีก็บอกอะไรไม่ดีก็ฝากไว้เพราะว่าช่องอาจารย์เกตก็ดูก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้นี่ไงมีปัญหาแล้วจะได้รอดก่อนไงครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจอะไรได้หมดเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ฝากในเรื่องของการทำบุญเสริม เกี่ยวกับสร้างซ่อมแซมบริจาคศาลาโบสถ์โรงทานถวายมีดโกนหรือจะสร้างโรงพยาบาลโดยเฉพาะตึกอุบัติเหตุ แผนก emergency แผนกฉุกเฉินหรือแผนกห้องผ่าตัดเครื่องมือแพทย์อะไรแบบเนี้ยนะครับหรือผู้หญิงมีสิทธิ์จะไปทำศัลยกรรม เสริมความงามช่วงนี้อ่าทำออกมาแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยก็เจ็บตัวแต่สวยหล่อขึ้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับบริจาคโลงศพอะไรแบบเนี้ย ทำบุญผู้ยากไร้อ่าได้หมดเลยนะครับตรงนี้หรือบริจาคเลือดเนี่ยเห็นไหมก็โดดเด่นก็เสียเลือดแต่ได้บุญเนี่ยได้หมดนะครับเป็นทางบุญของเราจะได้เอาไปวางแผนนะจะได้ไม่เกิดจะได้แก้ได้เนี่ยเห็นไหมก็ยินดีนะครับหวังว่าคงได้เป็นแนวทางนะครับตรงนี้ แต่แน่นอนครับใครที่อยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวาเนี่ยยินดีเลยนะครับอ่า add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะและทำตามที่ไลน์บอก รับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ หรือใครอยากฟังให้จบครับอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละครับมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้